ข้อที่สองนะครับทำการระบายสีแสดงเศษส่วนและหาผลบวกครับ นะก็คือในช่องนี้นะครับให้มาทำการระบายสีนะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของเศษสองส่วนสี่นะครับก็คือมีทั้งหมดสี่ช่อง ทั้งหมดนะสี่ช่อง ระบายสีเขียวเอาไว้สองช่อง นะครับ และเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับ ก็คือทั้งหมดสี่ช่องทั้งหมดสี่ช่องนะระบายสีแดงเอาไว้หนึ่งช่องครับ เวลาหาคำตอบก็คือนับเศษคืออะไรครับหนึ่ง สอง สาม เศษสามนะครับจากทั้งหมด สี่ช่องฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ข้อที่หนึ่ง มันก็จะเป็นเศษสามส่วนสี่ หรือที่ให้ข้อสังเกตมาตลอดก็คือคือการเอาตัวข้างบนมาบวกกัน นะครับตัวข้างบนมาบวกกันนั่นเองได้สามครับสี่ไม่ต้องบวกนะครับเพราะว่าจำนวนช่องมันยังคงเดิม นะครับสี่ช่องเหมือนเดิม ฉะนั้นนะครับในส่วนของตรงนี้ครับเศษสี่ส่วนเจ็ดเราจึงระบายเอาไว้นะครับสี่ช่องจากทั้งหมดเจ็ดช่อง นะครับและระบายสีแดงเอาไว้สามช่องครับ ผลบวกจะเป็น เศษสี่กับสามบวกกันก็คือได้เศษเจ็ด ส่วนเจ็ด เศษเจ็ดส่วนเจ็ดก็คือเต็มทั้งหมดพอดีก็คือหนึ่ง นะครับก็คือหนึ่งนะครับ ลองอ่าเขียนให้ชัดอีกทีหนึ่งครับเศษสี่ส่วนเจ็ดก็คือสีเขียวนะครับแล้วก็ สีอ่าเศษสามส่วนเจ็ดก็คือสีแดงนะ ระบายเอาไว้อย่างนี้นะครับ มาดูข้อที่สามต่อครับ ข้อที่สาม นะครับเศษสองส่วนห้าบวกกับเศษสองส่วนห้าหมายถึงมีทั้งหมดนะครับห้าส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วน ระบายสีเอาไว้นะครับในส่วนของอันแรกเป็นสีเขียวไว้สองช่อง และระบายในส่วนของสีแดงเอาไว้สองช่อง นะครับแล้วเอามารวมกันก็คือนับทั้งหมดนะครับมาบวกกัน ได้สี่ช่องจากทั้งหมด ห้าช่องใช่ไหมครับฉะนั้นคำตอบมันจะเป็น เศษสี่ส่วนห้า หรือ นะครับสองบวกสองเป็นสี่ตัวส่วนเท่าเดิม นะครับตัวส่วนเท่าเดิมอ่ะระบายไว้ครับเศษสองส่วนห้าก็คือสีเขียวนะครับและเศษสองส่วนห้าตัวข้างหลังก็คือสีแดงครับ มาดูข้อที่สี่ครับ ถ้าเราจะเขียนคำตอบข้างล่างเลยคืออะไรครับ เอาสามกับสี่มาบวกกันแล้วข้างล่างเป็นแปดเหมือนเดิมครับ สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับ ดังนั้นเศษจึงเป็นเจ็ดครับ ส่วนก็คงเป็นแปดเหมือนเดิม หรือเรานับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม ได้เจ็ดครับ จากทั้งหมดแปดส่วน ซึ่งเกิดมาจากการรวมกันของสามส่วนแปดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สีแดงนี้ครับ และสี่ส่วนแปดก็คือสีเขียวนะครับ สี่ช่องนี้ครับ ได้เจ็ดช่อง ได้ทั้งหมดเจ็ดช่อง จากทั้งหมดแปดช่องนะครับ อ่ะ คิดเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เศษสามส่วนแปดครับ และเศษสี่ส่วนแปดนะครับ ได้เอารวมกันแล้วได้เจ็ดส่วนแปดนะครับ ได้เศษเจ็ดส่วนแปด มาดูข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าเศษสองส่วนสิบ บวกกับเศษแปดส่วนสิบ เศษสองส่วนสิบ ก็คือสองช่องนี้นะครับ ทั้งหมดสิบช่องไหมลองนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ สิบช่องนะครับ ทั้งหมดสิบช่อง เศษสองส่วนสิบ ก็คือสองช่องนี้จากทั้งหมดสิบช่องนะครับ และเศษแปดส่วนสิบ ก็คือแปดช่องนี้นะครับ จากทั้งหมดสิบช่อง เอามารวมกันครับ ดังนั้นเราจะได้เศษสองส่วนสิบนะครับ บวกกับเศษแปดส่วนสิบ ซึ่งก็คือเอาข้างบนนะครับ เอาข้างบน แปดบวกสอง สองบวกแปดได้สิบครับ จากทั้งหมดสิบช่อง ก็คือระบายจนเต็มสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมช่องนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนใหญ่เลย มันก็คือหนึ่ง สี่เหลี่ยมหนึ่งผืน เศษและส่วนเท่ากันคือหนึ่งนะครับ เศษและส่วนเท่ากันคือหนึ่ง โอเคครับ มาดูข้อที่หกครับ เศษหนึ่งส่วนห้าครับ เศษหนึ่งส่วนห้า อ่า คือสีแดงที่เราระบายเอาไว้ และเศษสี่ส่วนห้านะครับ คือสีเขียวที่เราระบายเอาไว้ข้างล่างนะครับ ทีนี้ลองเอามาบวกกันนะครับ เอามาบวกกันก็คือรวมกันครับ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าจากทั้งหมดห้า หรือว่าเศษห้าส่วนห้านั่นเองครับ เศษห้าส่วนห้า ถ้าเรามองไปที่ตัวเลขนะครับ ก็คือตัวข้างบนบวกกันแล้วได้ห้าครับ ตัวข้างล่างไม่ต้องบวกครับ เอามาใส่นะครับ เพราะมันก็คือมีหนึ่งช่อง และเอาอีกสี่ช่องนะครับ มีหนึ่งช่องนะ และเอาอีกสี่ช่องนี้มาเพิ่มนะครับ หรือมาบวกนะครับ ส่วนห้านี่มันคือเป็นการบอกขนาดเท่านั้นเองนะครับ บอกขนาดว่ามันมีขนาดทั้งหมดอะไรเอ่ย มีการแบ่งเอาไว้เป็นห้าส่วนนะครับ หรืออะไรเนี่ย มีคำตอบให้ต้องใส่เพิ่ม หรือหนึ่งครับ เศษและส่วนเท่ากันมีค่าเป็นหนึ่ง จำเอาไว้เลยนะครับ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เรียบร้อยครับ